อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวสิครับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาอวดของเล่นที่ออกมาในอาทิตย์นี้กันนะครับซึ่งจากที่เห็นทุกคนเห็นแล้วครับว่ามันเยอะมากๆนะครับมีทั้ง 30mm มีทั้ง gundam นะครับแถมมี lbx มาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวพวกนี้ครับทั้งหมดนี้เลยนะเราจะรีวิวในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีตัวอะไรบ้างและแต่ละตัวได้เป็นยังไงนะครับเพื่อว่าแล้วเรามาเริ่มอวดของเล่นกันดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นครับเรามาดูที่จุดนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งอันนี้ครับต่อเป็นตัวที่เข้าไทยมาค่อนข้างช้านะครับ delay ประมาณครึ่งเดือนเลยนี่ครับก็คือ saturnix unit นะครับแล้วก็ saturnix weapon อาวุธเสริมครับอันใหม่ล่าสุดของ Core Gundam 2 นั่นเอง ที่ทำให้แปลงร่างกลายเป็น Saturnix Gundam ได้นะครับ ซึ่งดูจากสภาพแล้วครับเท่มากนะครับ อาวุธคือสว่านแล้วก็คีมนะครับ แล้วก็เป็นหุ่นรุ่นแบบน่าจะเป็นระยะประชิดเน้นพลังต่อสู้เป็นหลักนะครับ เท่มากเลยนะครับตัวนี้เนี่ย ซึ่งแน่นอนครับว่าออกมา 2 กล่องนะ ซึ่งต้องเอา 2 กล่องมารวมกันครับ ถึงจะกลายเป็น saturnix Gundam โดยสมบูรณ์นะครับ ซึ่ง ข้างๆกล่องครับเห็นเลยครับว่าเท่มากๆนะครับกับ saturnix Gundam ตัวนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ ได้รีวิวกันแน่นอนในไม่ช้านี้ โอเค ถัดไปครับ gundam ตัวถัดไป ตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาเหมือนกันครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ X1 Kylander นะครับ หุ่นตัวใหม่ล่าสุดของพานั่นเองนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้ครับจะ base มาจากสัตว์เทพคัวดอนะครับที่ออกมาในเรื่องเลย โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้นะครับ เรายังไม่รู้มากนักนะครับ เนื่องจากอนิเมะเนี่ยไม่ได้ฉายไปเนอะแต่ที่แน่ๆครับเรารู้เลยว่าจะต้องเก่งมากแน่ๆนะครับ แล้วก็มีอาวุธใหม่ด้วย รวมถึงสีครับ สีนี่คือสวยมากครับ มันกลายเป็นสีแบบสีขาวมุกครับ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยคือเหมือนเดิมทุกอย่างนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเค มีอาวุธใหม่ด้วยนะครับ ต่อต้านหมด อาวุธใหม่ได้หมด เดี๋ยวมาดูกันครับว่า X1 Kylander ครับ ตอนออกมาจริงๆ ต่อเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาสวยเหมือนกับในรูปหรือเปล่านะครับ โอเค ถัดไปครับผม อันนี้เป็น gundam อีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวที่ reproduct ออกมาก็คือ Earth 3 Gundam เองนะครับซึ่งก็เป็นตัวแรกสุดเลยนะของฮิโรโตะที่ออกมานะครับ แล้วก็แน่นอนติดเกาะมีคอ gundam มาให้ มียานมาให้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวที่ไม่ได้ขายอาวุธแยกนะครับ ซึ่งตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า Earth 3 หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาชุดเกราะ Earth 3 มาต่อกับคอ gundam 2 กันนะครับว่าโอเคได้ก็ต่อกับคอ gundam 2 หน้าตาจะกลายเป็นยังไงนะครับเพราะงั้นไม่ต้องรอช้าครับ เดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนโอเคทีนี้ถัดไปครับระบุในส่วนของ 30mm ดีกว่า ซึ่งที่ผมได้มาจะมี 3 อันนะ มี part เสริมแล้วก็หุ่น 2 ตัว ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาเลยโอเคเรามาดูหุ่นก่อนดีกว่า ตัวนี้ครับ alto flight type นะครับ สีส้ม แล้วก็เทานะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ สวยมาก แล้วก็เป็นการจับคู่ของสีที่เรียกได้ว่า Amazing มากๆนะครับ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสีส้มกับสีเทาครับ มันจะเข้ากันได้ขนาดนี้นะ แล้วก็ออกมาคือมันเท่จริงครับตัวนี้มันเท่มากนะครับ ผมก็ซื้อมาแต่ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับว่าจุดขยับต่างๆครับเหมือนเดิมเป๊ะแล้วก็จะมีลูกเล่นในส่วนของเป็น part บินมาให้นะครับ แถมมีปืนให้อีกด้วย อันนี้สุดยอดเลย แล้วก็สามารถต่อเป็น auto สีส้มได้นะครับเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราได้มาดูกันแน่นอน แล้วก็ได้customize เพิ่มแน่นอนนะครับ อันนี้โอเค ถัดไปครับ เป็นหุ่นตัวใหม่ครับของอีกฝ่ายก็คือ cielnova นะครับ สีดำเทาซึ่ง ตัวนี้นะครับ เท่มาก เป็นหุ่นรุ่นติดเกราะหนักครับ แล้วก็ดูตรงนี้สิครับ มีชุดเกราะพิเศษที่ดูโหดร้ายมากๆนะครับ คือตัวนี้น่าจะเป็นอะไรแบบ คือเท่แบบเท่สุดๆนะครับ ตัวนี้ผมก็โดนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ cielnova นะครับ ซึ่งดูจากฝั่งนี้ครับ สีคือสวยมาก สวยจริงๆครับ สีอันนี้เนี่ย แถมพอ customize ติดเกราะปุ๊บ เท่สุดๆนะครับ อันนี้เนี่ย เพราะงั้นเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักของเราในการโม 30mm แน่นอนนะครับ โอเค ส่วนอีกอันนึงครับก็จะเป็นชุดเกราะออปชั่นเสริมของ cielnova ครับ โดยที่ตัวนี้ครับจะเป็นของตัวป้องกันฐานนะครับ จะเห็นว่าเป็นสีเทาแล้วก็เป็นหมวกอัศวินนะครับ ที่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีเลย แต่จุดเด่นของมันคือตรงนี้ครับ มันให้ชิ้นส่วนมาได้ว่าค่อนข้างเยอะเลย และชิ้นส่วนหลายชิ้นเนี่ยครับเราเห็นเลยนะว่ามันน่าสามารถเอาไปติดนู่นติดนี่เพิ่มได้อีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชิ้นส่วนพวกนี้ครับ นอกจากติด cielnova แล้วเนี่ย เราสามารถนำมาโมอะไรกับหุ่นที่เรามีอยู่แล้วได้หรือเปล่านะครับ ดูสิครับ มันช่างสวยงามจริงๆ โอเค ทีนี้ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะเป็นหนึ่งใน LBX ที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือ lbx nemesis นะครับ หรือชื่อเดิมก็คือ lbx lucifer หุ่นของรองบอสคนหนึ่งนะครับ ในเรื่องที่แข็งแกร่งมากๆ ขนาดที่ว่าพวกพระเอกเนี่ยไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับ ความแข็งของเขาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลย แต่น่าเสียดายที่แพ้ไปแล้วเนอะแล้วก็ไม่มีบทนะครับ แต่หุ่นครับ หุ่นเท่มาก เจ้าลูซิเฟอร์ตัวนี้ครับ มันคือหุ่นที่แบบ มันคือที่สุดแล้วของ LBX ทั้งหมดครับ นี่สำหรับผมนี่คือตัวที่เท่ที่สุดในจำนวน LBX ทั้งหมดเลยนะครับ ผมชอบมากเลย แล้วก็ตัวนี้ครับไม่ใช่ LBX ธรรมดา มันคือ hyper function lbx ครับ เพราะฉะนั้นจุดขยับการแยกสีลูกเล่นครับ จะดีกว่าตัวปกติมหาศาลครับ ซึ่งมันจะออกมาเป็นยังไงนั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า LBX ครับ เจ้า Lucifer ตัวนี้เนี่ยแบบ Hyper Function ครับ จะมีลูกเล่นอะไรที่ต่างจาก LBX ตัวปกติมั่งนะครับ โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีรีวิวกันในวันถัดๆไปก็คือ lbx nemesis 30mm 3 2 กล่อง part เสริม 1 ชิ้น earthree gundam X 1 Kylander แล้วก็ saturnix gundam นะครับ ซึ่งเจ้าพวกนี้ครับ ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยอยากเห็นรีวิวอันนี้เร็วๆนะครับ ก็กด subscribe channel รอไว้ได้เลย จะไม่ได้พลาดการอัปโหลดวิดีโอใหม่นะครับ ส่วนใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวไปต่อกันฟลาก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย